พ่อบ้านราชาปีศาจ 391 คารวะ ท่านเสนาบดีจูกัสฉางเฟิง องค์รัชทายาท ดูจากท่าทางของท่านดูเหมือนทุกอย่างเป็นไปได้สวยสินะ มันก็ราบรื่นดีแต่ท่าทีของพ่อบ้านจั่วนั้นเย่อหยิ่งเกินไปบอกตรงๆ ข้าไม่พอใจมากแต่ก็ไม่มีที่จะระบาย ฝ่าบาททรงอดทนอีกนิด ตั้งแต่จั่วฟานเปิดเผยตัวตนออกมาเขาก็มีความทะเยอทะยานสูงและเขาก็ทำสำเร็จมาตลอด แม้จะเย้อหยิ่งแต่เขาหันหลังให้ราชวงศ์ไม่ได้ ต้องเข้าใจคนเก่งก็มักจะเย้อหยิ่งแบบนี้ แต่คนที่หยิ่งยโสแบบเขาจะขึ้นเป็นเสนาบดีเป็นเจ้านครหลวงได้งั้นเหรอ ท่านก็ได้ยินจากปากของจักรพรรดิแล้วนี่ พ่อบ้านจั่วได้ตำแหน่งสุดยอดพ่อบ้านแห่งราชอาณาจักรไม่ใช่เจ้านครหลวงหรือเสนาบดี เขาต้องการปูทางให้จั่วฟานเป็นผู้ช่วยจักรพรรดิองค์ใหม่ในอนาคต จั่วฟานผู้นี้แม้จะทำตัวขวางโลกแต่เขาก็ไม่เหมือนตาแก่นั่น แต่มันก็มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่บางอย่าง สิ่งที่ท่านจะสื่อข้าเข้าใจดีอยู่แล้ว แต่ท่าทางของจั่วฟานที่ตำหนักนั่นมันก็ทำให้ข้าเหลือทนจริงๆ และพอมาคิดว่าอนาคตข้าต้องทำงานกับคนแบบมันทุกวันแค่คิดก็ปวดใจแล้ว ประเด็นนี้องค์รัชทายาทไม่ต้องกังวลไป เผลอๆท่านอาจจะไม่มีโอกาสนั้นหรอก ท่านหมายความว่ายังไง ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่การคาดเดาของข้าผู้นี้เฉยๆ <laughs> ปกติเมื่อจักรพรรดิจะส่งมอบบัลลังก์จะปล่อยให้จักรพรรดิคนใหม่เป็นผู้เลือกข้าราชบริวารเอง ขอโทษนะครับ ข้าราชบริวารเอง แต่ครั้งนี้จักรพรรดิกลับคิดจะเลื่อนตำแหน่งสูงๆไว้ก่อน รู้ไหมว่าทำไม เลือกเสนาก่อนค่อยเลือกจักรพรรดิ หมายความว่าองค์จักรพรรดิยังไม่ได้ปักใจเลือกใครเป็นจักรพรรดิคนต่อไปยังไงล่ะ <laughs> อย่าคิดว่าท่านเป็นองค์รัชทายาทแล้วท่านจะไม่ต้องแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิกับใครนะ <laughs> เอ๊ะ ท่านหมายความว่ายังไงนะ ตอนนี้ท่านคงเข้าใจแล้วว่าทำไมข้าถึงแนะนำให้ท่านไปตีสนิทกับจั่วฟาน เพราะตอนนี้จักรพรรดิยังลังเลเรื่องการสืบทอดอยู่ ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าใครในสามพี่น้องจะทำงานร่วมมือกับว่าที่เสนาคนใหม่ได้ ผู้ที่ทำได้ก็ได้บัลลังก์ไป เอ๊ะ ว่าที่เสนาคนใหม่จะเป็นตัวกำหนดถึงว่าใครจะได้เป็นจักรพรรดิแน่นอน เนื่องจากฝ่าบาทและโจฟานเองก็ไม่ได้ลงรอยอะไรกันขนาดนั้น เอาจริงๆ หรือท่านจะอยู่เป็นองค์ชายเสวยสุขไปมันก็ไม่เลวนะ ไม่ ท่านจูเกอร์ ขอบคุณในคำเตือนของท่าน ตอนนี้ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านจะสื่อจะสื่อแล้ว เดี๋ยวนะ ฮะ พอจะรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เฮ้ย ท่านเจ้านคร ท่านคิดจะช่วยองค์ชายผู้นี้เป็นจักรพรรดิจริงๆงั้นเหรอ ช่วยเขาหรือ แต่แก่นั่นมันไม่ยอมให้คนแบบนี้ได้บัลลังก์ไปหรอก แต่แก่นั่นให้อำนาจตระกูลลั่วขนาดนั้นก็แค่ต้องการทำลายสมดุลอำนาจทั้งสามและคอยนั่งดูให้นกกับหอยกาบตีกัน และตัวเองก็เป็นชาวประมงได้รับผลประโยชน์ คิดว่าเขาจะได้สิ่งที่ต้องการกันเหรอ ที่ข้าทำก็แค่ทำให้ราชวงศ์นั้นแตกแยกกันเอง เพื่อวางไม่ให้แผนของข้า หรือให้แผน เอ้ย เพื่อวางไม่ให้แผนของเขาราบรื่นก็แค่นั้น แต่แก่นั่นต้องการความวุ่นวาย ข้าก็ช่วยทำให้มันวุ่นวายอลังการกันไปเลย แล้วมาดูว่าใครจะเป็นชาวประมงกันแน่ เอ๊ะ ท่านเจ้านครช่างปรีชานัก <laughs> ไม่คิดว่าคนอย่างองค์รัชทายาทก็ยังเริ่มคิดตั้งกลุ่มชิงอำนาจ ดูเหมือนการเมืองภายในชักจะไม่ดีแล้วนะ แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ตระกูลลั่วก็กำลังเริ่มรุ่งโรจน์ตราบใดที่เรายังเดินหน้าต่อไปแบบนี้ ใครจะทำอะไรเราก็ชนะได้ พ่อบ้านจัวมีคนส่งเทียบเชิญมานะ ฮะ องค์ชายใหญ่เพิ่งไปองค์ชายรองก็ตามมาติดๆ องค์ชายรองนั้นเป็นผู้มีความทะเยอทะยานชอบติดต่อกับเจ็ดสำนักอย่างลับๆ แต่ก่อนก็ไม่มีใครสนใจเขาหรอก และตอนนี้ดูเหมือนเขาจะร่วมมือกับสำนักหุบเขาภูตอยู่เพื่อสะสมพลังในการชิงบัลลังก์ราชวงศ์ พ่อบ้านจั่วจะเป็นการดีสักกว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งเพราะเราอาจจะเดือดร้อน เฮ้อ เรื่องเดือดร้อนข้าไม่กลัว แต่คำขอที่เขาส่งมารู้ไหมว่าคืออะไร ขนาดพี่ใหญ่เขายังมาหาข้าด้วยตัวเองเลย คิดมาได้เรียกข้าไป สมกับเป็นพ่อบ้านจั่ว <laughs> หยิ่งผยองเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ และอีกอันล่ะ หืม หนึ่งในสี่เสาหลักตำหนักเมฆาศักดิ์สิทธิ์เหรอ ข้าก็ลืมไปเลยเรื่องไปเยี่ยมหนึ่งในตำหนักที่อยู่เคียงข้างราชวงศ์มานับพันปี แต่พวกเขาก็ติดต่อมาซะก่อน เอ๊ะ
หยุนซวนจี
ตระกูลหยุนเป็นตระกูลลึกลับอยู่เคียงคู่มากับอาณาจักรเทียนหยูตั้งแต่ก่อตั้ง ตระกูลนี้ว่ากันว่ามีพลังเฉพาะตัวที่จะทำนายและรู้ชะตากรรมของฟ้าดิน และผู้ที่สามารถมองเห็นวิถีชะตากรรมของผู้อื่นได้ชัดแจ้ง จะถูกกล่าวขานว่าเป็นมหาปุโรหิต ซึ่งสืบทอดมาเคียงคู่กับจักรพรรดิทุกสมัย และปุโรหิตคนปัจจุบันเป็นผู้นำตระกูลหยุนรุ่นที่เจ็ด หยุนซวนจี ซึ่งเป็นที่รู้จักว่าเขาเปรียบดั่งสมมุติเทพ ข้าได้ยินมาว่าหยุนชวนจีจะไม่ยุ่งกับทางโลก แล้วทำไมถึงส่งเทียบเชิญมาหาข้ากัน ว่านจั่ว ชายผู้นั้นเป็นผู้สูงศักดิ์เชื่อถือได้ การที่เชิญเจ้าเป็นการส่วนตัวเช่นนี้น่าจะมีเรื่องสำคัญต้องการคุยกับเจ้า ลองไปดูก็ไม่เสียหายนะ งั้นเหรอ ในเมื่อท่านชมยุนชวนจีขนาดนี้แล้วก็ ข้าจะขอดูด้วยตาตัวเองว่าเขาจะน่าเชื่อถือเหมือนที่ท่านพูดไหม จบแล้วนะครับสำหรับตอน 391 อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณครับ